ในนกยูงรำแพนมีอาวุธลับทั้งหมด 365 ชิ้น 12 ประเภท อาวุธลับทั้ง 12 ประเภทนี้ทั้งหมดแบ่งเป็น เข็ม ระเบิด พิษและอื่นๆ อีก 12 ชนิด
นี่ อ๋อ
ระวัง มีพิษ
โอ้ ท่านผู้เฒ่า ท่านถอดหน้าไม้จูเก๋อเหรอครับ
ข้าเป็นรองประธานสมาคมช่างตีเหล็กของแผ่นดิน ถ้าหากพูดถึงทักษะการหลอม ถ้าข้านับเป็นอันดับสองในใต้หล้า ก็ไม่มีใครกล้าเป็นที่หนึ่งแล้ว ถึงจะเป็นท่านเจ้าสำนัก การใช้ระดับไฟก็ยังด้อยกว่าข้าอยู่ดี
แต่ถอดหน้าไม้จูเก๋อแบบนี้ จะกระทบกลไกสอนหน้าไม้นะครับบนกลไกมีพิษ ทำไมท่านถึง
นี่คือทักษะฝ่ามือที่มีเฉพาะในตระกูลจอมพลัง หัดหลอมเหล็ก เมื่อมีมัน ยามหลอมโลหะฝ่ามือจะถูกทำลายได้ยาก และป้องกันพิษได้เป็นจำนวนมาก
โอ
อ๋อ้
การออกแบบหน้าไม้จูเก๋อนี้ช่างประณีตยิ่งนัก วัสดุเสมอกัน ความทนทานเต็มร้อย ท่านเจ้าสำนักวางใจเถอะ การผลิตหน้าไม้จูเก๋อจำนวนมาก ยกให้ตระกูลจอมพลังของพวกข้าก็แล้วกัน
ต้องลำบากผู้อาวุโสแล้วผลิตเสร็จเมื่อไหร่เราก็ค้าขายกับจักรวรรดิเทียนโตและจักรวรรดิซิงหลัวได้ไม่นานมานี้ ข้าเพิ่งร่วมมือกับสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติ สำนักถังจะนำอาวุธลับไปแลกสินค้าและวัตถุดิบจากสำนักหอแก้ว เช่นนั้น แผนก่อสร้างสำนักถังก็จะมีแหล่งเงินทุน ภายหน้าสู้กับสำนักวิญญาณยุทธย่อมช่วยเหลือได้มาก
ท่านเจ้าสำนักช่างละเอียดรอบคอบ ในเมื่ออาวุธลับร้ายกาจเพียงนี้ เหตุใดเราถึงไม่ทำให้มากล่ะ
ข้าก็กำลังไตร่ตรองอยู่ขั้นตอนของเราในตอนนี้ อาวุธลับที่พอทำได้ จะมีอีกหนึ่งอย่าง
อ๋อ
อย่างน้อยก็ทำลายการป้องกันของวิญญาจารย์ระดับมหาปราชญ์รวมถึงกายแท้วิญญาณยุทธ
อ๋อโอ้ มันคืออาวุธอะไรกันแน่ ถึงมีพลังสังหารได้เช่นนี้
ยามยิงอาวุธลับนี้ เหมือนนกยูงรำแพนหางส่องสว่างเรืองรอง ขณะที่คนกำลังงุนงง ก็คร่าชีวิต ถึงได้เรียกว่า นกยูงรำแพน นกยูงรำแพนเป็นวงกลมทรงกระบอกยาว1 ชี ข้างบนมีปุ่มกด2แห่งปุ่มแรกสามารถเดี่ยวไกลในพริบตาปุ่มที่2มีไว้ยิงอาวุธลับ ในนกยูงรำแพนมีอาวุธลับทั้งหมด365ชิ้น12ประเภทอาวุธลับทั้ง12ประเภทนี้ทั้งหมดแบ่งเป็นเข็มระเบิดพิษและอื่นๆอีก12ชนิด เข็มปลิดชีพและเข็มเจ็ดสังหารอานุภาพร้ายแรงสุดสามารถพรากชีวิตได้ในพริบตา
โอ้
นี่ก็คือนกยูงรำแพน
ท่านเจ้าสำนัก รีบอธิบายกับข้าเร็วๆเถอะ อ๋อ
นายน้อยซานท่านปู่พวกท่านปรึกษากันมาตลอดทางแล้วพรุ่งนี้ต้องไปตระกูลจอมป้องกันอีกนะจะไม่พักกันหน่อยเหรอ
เฮ้ยเราไม่เหนื่อย ถ้าหากเจ้าเหนื่อยก็ไปนอนไป มาท่านเจ้าสำนักลองข้าดูหน่อย
ได้ครับ
โอ้ย โอ้ย